ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์จับผู้ต้องหาหลอกโอนเงินซื้อทองคำออนไลน์มูลค่ากว่า 4.5 ล้านบาทขยายผลค้นพบเอกสารนิติบุคคลบัญชีม้าและยาบ้าพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังขยายผลเข้าตรวจค้นชั้นที่ 8 ของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านรัชดาภิเษกแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครหลังได้รับแจ้งจากศูนย์วอรูมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งตรวจสอบพบการทำธุรกรรมทางการเงินที่ผิดปกติมีการโอนเงินจำนวน 4,500,000 บาทไปซื้อทองคำจำนวน 80 บาทผ่านทางช่องทางออนไลน์ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยจำนวน2รายที่ไปรับทองคำย่านเยาวราชได้ให้ข้อมูลว่ามีการเปิดห้องพักแห่งนี้เป็นที่สั่งการให้ไปกดเงินและรับทองจากการเข้าตรวจค้นห้องพักชั้นที่ 8 พบว่าเป็นห้องสูตรขนาดใหญ่มีตราประทับของนิติบุคคล 10 บริษัทเอกสารรับรองการเปิดบริษัทสมุดบัญชีธนาคาร 3 เล่มโทรศัพท์มือถือ 3 เครื่องถุงใส่ทองคำ 3 ถุงยาบ้า 1,000 เม็ดพร้อมอุปกรณ์เสพนอกจากนี้ยังพบว่าที่บริเวณชั้น 7 อีก 5 ห้องซึ่งใช้เป็นห้องพักและห้องทำงานทั้งนี้สามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการที่จุดนี้เป็นชายได้อีก 3 คนจากการสอบปากคำหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการรับว่าถูกชักชวนผ่านทางแอปพลิเคชันเข้ามาทำงานในบริษัทเงินกู้ที่ถูกเปิดบังหน้าในการรับโอนเงินและกดเงินบัญชีม้าโดยในแต่ละวันจะมีหน้าที่สแกนใบหน้าเพื่อโอนเงินและออกไปรับทองตามร้านต่างๆโดยได้ค่าจ้างเดือนละ 10,000 ถึง 50,000 บาทส่วนยาบ้าที่พบนั้นได้รับสารภาพว่าเสพเองวันละ 10 เม็ดร่วมกับการดื่มน้ำกระท่อมโดยจะมีผู้จัดหายาเสพติดและอาหารมาให้ทางด้านพลตำรวจตรีวสันต์กล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีรูปแบบระงับยับยั้งเงินก่อนที่จะเกิดความเสียหายซึ่งเป็นการทำงานเชิงรุกจากเมื่อก่อนที่จะต้องรอผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความแต่ปัจจุบันตำรวจได้เข้ายับยั้งเงินที่ผู้เสียหายโอนเข้ามาขบวนการนี้ได้มากกว่า100 ล้านบาทสำหรับขบวนการนี้มีการหลอกลวงผู้เสียหาย2คนในพื้นที่สน.พญาไทและสน.บางโพให้โอนเงินเข้ามาบัญชีธนาคารของนิติบุคคลยอดรวมประมาณ 4,500,000 บาทระหว่างนั้นทางวอลลุ่มของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจพบลักษณะการโอนเงินที่ผิดปกติจึงสั่งให้เฝ้าติดตามเส้นทางทางการเงินพร้อมกับแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละพื้นที่เตรียมเข้าตรวจสอบกระทั่งพบว่าเงินจำนวนดังกล่าวถูกโอนผ่านเข้าแอปพลิเคชันซื้อขายทองออนไลน์ของห้างทองชื่อดังเพื่อซื้อทองคำน้ำหนัก 80 บาทและเตรียมเดินทางไปรับทองคำจำนวนดังกล่าวที่ห้างทองย่านเยาวราชตำรวจชุดสืบสวนนครบาลและชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 จึงเฝ้าติดตามกระทั่งพบหญิง2คนเป็นผู้เข้าไปรับทองคำจึงได้เชิญตัวมาสอบปากคำที่สน.จักรวรรดิก่อนจะขยายผลมาตรวจสอบที่ห้องพักดังกล่าวและขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดในเวลาเพียง2 ชั่วโมง
คือในวันนี้นะครับในเบื้องต้นเนี่ยนะครับทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านทัชชัยนะครับจะมีวอลลุ่มเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติการ อย่างรวดเร็วนะครับที่มีการสั่งการว่าให้ติดตามพวก บัญชีม้านะครับแล้วก็มีการสกัดกั้นนะครับแล้วมีการสั่งการไปตามหน่วยงานต่างๆซึ่งในวันนี้ครับก็มีการสั่งการมาจากวอลลุ่มของตลนะครับว่าให้ทางทีมนครบาลเนี่ยช่วยสะกดรอย ทีมบัญชีม้าทีมหนึ่งนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนรูปแบบ ใหม่นะครับโดยใช้ ร้านค้าทองนะครับเป็นในการหมุนเงินออกมาแทนนะครับก็มีการที่จะ ให้ ม้าเนี่ย นะครับเรื่องเกี่ยวทางออนไลน์เนี่ยไป เอาทองออกจากร้านทองแห่งหนึ่งในพื้นที่ของเยาวราชนะครับในเบื้องต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในส่วนของนครบาลเองเนี่ยทางผู้การ โชติวัฒน์นะครับผู้การสืบสวนเนี่ยก็ได้มีการ ให้สั่งให้ทีมงานนะครับมีการติดตามสะกดรอยตั้งแต่ ที่ ในพื้นที่ร้านทองในพื้นที่นะครับจนกระทั่งมีการสืบสวนขยายผล ทำให้ทราบว่าไอ้กลุ่มแก๊งเนี้ยนะครับมาเปิดห้องพักอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้นะครับไว้เป็น วอลลุ่มนะครับ ซึ่งลักษณะในการแผนประทุษกรรมของเขาเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็จะใช้วิธีการเปิด บริษัท ขึ้นมานะครับเป็นบริษัท ง่ายๆก็เป็นบริษัทมา ไว้รองรับในการทำธุรกรรมซึ่ง เป็นการธุรกรรมที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับผู้ที่รับจ้าง ก็เริ่มต้นตั้งแต่ รับจ้างเปิดบริษัทนะครับจนกระทั่งไปเปิดบัญชี รวมทั้งก็มีการ จัดตั้งทีมงานขึ้นมามีการขยายผล ขยายทีมงานไปในการที่จะไปเบิกเงิน ตามเคาน์เตอร์ธนาคารต่างๆนะครับพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ทางตำรวจเราเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการบล็อก ไม่ว่าเป็นเคาน์เตอร์อะไรต่างๆของธนาคารนะครับสุดท้ายก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่ ก็ใช้ ไปซื้อทองแทนนะครับก็จำนวน ค่อนข้างเยอะนะครับในวันนี้เนี่ยมูลค่าก็ไม่ต่ำกว่า4ล้านกว่าบาทนะครับทางทีมงานเองของผู้การ สืบสวนนครบาลผู้การนครบาล6นะครับทีมสืบสวนนครบาล6นะครับก็ได้มีการไล่ติดตามจนกระทั่ง มาตรวจค้นที่แห่งนี้นะครับ
ทั้งนี้ชุดจับกุมยังไม่ทราบรายละเอียดพฤติการการหลอกลวงผู้เสียหายของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าวแต่อย่างไรและเตรียมเรียกผู้เสียหายแต่ละคนเข้าไปให้ปากคำโดยในพื้นที่สน.พญาไทผู้เสียหายจะเข้าแจ้งความในวันพรุ่งนี้ส่วนที่สน.บางโพจะเข้าแจ้งความในวันศุกร์นี้เพื่อขยายผลให้ถึงผู้ร่วมขบวนการทุกคน